สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็เสียงค่อนข้างที่จะแปลงหน่อยนะคะ แล้วก็บางทีก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะคะ ที่เสียงไม่ค่อยดังเนาะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ คือไปตากฝนมานะ ไปตากฝนแล้วออกไปทุ่งนานะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าทรมานมากนะคะ ตากฝนอะเช้ามานี่แบบ เปลี่ยนเลยนะคะ เสียงเปลี่ยนเจ็บคอมากนะคะ แต่ก็ตอนนี้กินยาแล้วก็พักผ่อนค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะดีขึ้น แต่ว่าน้ำมูกยังมีอยู่นะคะ ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ เอฟ ซี อย่าเพิ่งตกใจเนาะ เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา วันนี้นะคะจะมีแนวทางเนาะเอามาฝาก ก็เหมือนเหมือนกับคนแบบ จะร้องไห้อะแต่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าปวดหวัดนะ แต่ว่าแนวทางมันมาแล้วจ๋าก็ยังไงก็ต้องทำเพื่อ เอฟ ซี นะคะ ก็เลยมาลงให้เลย วันนี้นะจะมีแนวทางนะคะ จะเป็นเลขผู้ใหญ่บ้านคุณไก่นะคะ เจ้าพายุหรือคุณไก่วุฒินันท์สอนศรี แล้วก็มีแนวทางเลขคนใน แล้วก็หวยล็อคกองสลาก อ่ะ อ่า แล้วก็มีอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ที่อยากฝากเนาะ ตอนนี้นะ อ่า มีการจัดเลี้ยงนะคะ คือเขาเลี้ยง เลี้ยงผีอ่ะ เออ เป็น จะเป็นเลี้ยงใหญ่ จัดเลี้ยงใหญ่เลย คือเป็นบุฟเฟ่แบบหมูกระทะนะคะ หนึ่งร้อยเตาเลยนะคะ หนึ่งร้อยเตา แล้วก็จะมีหนังจอใหญ่อ่ะ เหมือนสมัยแต่ก่อนอ่ะ เหมือนคนผีจ้างหนังอะไรน่ะ อันนี้อยู่ที่ชลบุรีนะ อ่า ก็จะมี จอหนังจอใหญ่ห้าจอนะคะ ซึ่งจะฉายจอละสองเรื่อง โห แต่ว่าเรื่องนึงเรื่องนึงนะ ตกชั่วโมงกว่านะคะ แล้ว หนึ่งจอฉายสองเรื่องก็ตกไปสองชั่วโมง สามชั่วโมงอ่ะ แล้วก็ ทั้งหมดห้าจอ สามคูณห้าก็สิบห้าชั่วโมงเลยนะคะ อันเนี้ยก็เลย แล้วคราวเนี้ยใน ใน ในเหตุการณ์เนี้ยมีคนอ่ะ พัดตกท่อใช่ไหมคะ ที่ว่ามันมีฝาปิดอ่ะ แล้วเขาไม่ได้ปิด แล้วคราวเนี้ยมีคนตก เขาก็เลยเอาฝาปิดนั้นอ่ะ มา มาล้างแล้วเห็นเป็นตัวเลขจ้ะ ก็เลยเอา เอามาฝาก เอฟ ซี ดีกว่า เขาเตรียมไว้ อ่า เสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งสิงหา ซึ่ง อ่า ถ้าบอกว่าทำไมถึงได้เลี้ยงก็เพราะว่าเขาได้โชคนะคะ เขาได้โชคมา โอ้ ทั้ง ทั้ง รวมทั้งหมดอ่ะ สิบล้านเลยนะคะ แล้วเขาก็เลยจัดเลี้ยงผีก็เลย เออ ได้แนวทางมาจากก็เลยมาฝาก เอฟ ซี เลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางนะคะ แนวทางแรกนะคะ จะเป็นเลขผู้ใหญ่บ้านเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเข้าชุดสองตัวนะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะคะ มาดูงวดนี้นะ เลขผู้ใหญ่บ้านนะ อ่า ถ้าใครชอบเลขวิ่ง อ่าเลขวิ่งจะเป็นสี่กับหนึ่งนะคะ ชุดสองตัวนะคะจะมีสี่สี่ สามหนึ่ง หนึ่งสี่ สามสี่ สี่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะ ส่วนสามตัวจะเป็นสี่สามหนึ่ง สามสี่หนึ่งนะคะ ก็คือว่าอ่าเป็นชุดเดียวนะคะสามตัวชุดเดียว งวดที่แล้วให้หนึ่งศูนย์ห้าเนาะเสียดายนะคะสี่ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้านะคะงวดที่แล้วอ่ะงวดนี้นะคะจัดให้สี่สามหนึ่ง สามสี่หนึ่ง สองตัวเนี้ยเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะแค่เป็นคู่โต๊ดกันแค่นั้นนะเลขผู้ใหญ่บ้านนะคะลองลุ้นดูนะคะแค่ห่างเดียวชุดสามตัวแค่ห่างเดียวอ่ะน่าลุ้นนะคะ ต่อมาจะเป็นเลขคนใน สำหรับเลขคนในนะคะงวดนี้จะเป็น ชุดสามตัวสี่หกเจ็ด สองตัวนะคะทั้งหมดสี่หางสามตัวสี่หกเจ็ดกับแปดสองห้า สองตัวจะมีหกสี่ หกสอง ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสามนะคะอันนี้จะเป็นเลขคนในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ อ่ะเพื่อนๆดูแล้วก็เก็บไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้นะคะแคปไว้ก่อนก็ได้เนาะ ถ้าถ้าระหว่างเลขชุดสองตัวเนี้ย ถ้าเป็นตัวชอบอะชอบตัวนี้นะสี่หกเจ็ดตัวจ๋านะ ถ้าให้เลือกอะจ๋าจะชอบเลือกอย่างนี้แหละถ้าเวลามีแนวทางมาตีคู่กันอย่างเงี้ยจ๋าจะชอบเลือกแนวทางไว้เลยนะคะ ต่อมาของคุณไก่เจ้าพายุหรือวุฒินันท์สอนศรีนะคะ วันนี้นะหนึ่งสิงหาคม ถ้าใครเป็น เอฟ ซี เลขวิ่งนะคะ ตัวบนนะคะเด่นนะบนจะเด่นแปดกับเก้า ล่างนะคะจะเด่นหนึ่งใช่ไหมคะชุดสามตัวสามตัวจะมีสอง เก้า แปด เก้า หนึ่ง แปดนะคะ อ่ะสองตัวก็จะมีเก้า หนึ่ง เก้า แปด สอง สี่แล้วก็สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดแล้วก็ห้า หนึ่งชุดสองตัวนะคะทั้งหมดเจ็ดชุดสามตัวทั้งหมดสองชุดนะคะอันนี้จะเป็นของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีซึ่งหลายท่านอ่ะจะคุ้นกันในนามคุณไก่เจ้าพายุนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้นะคะแคปไว้ เอฟ ซี แคปไว้นะคะเดี๋ยวขอโชว์ไว้สักพักนึงนะเพราะว่าบางท่านนะก็แคปไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะที่ แบบว่า พูดก็ไวนะคะยกแต่ว่าวันนี้ช้าจริงๆนะ ว่าถ้าพูดไวไม่ได้เลยเจ็บคอ เดี๋ยวแบบว่าเหมือนแบบว่ามันจะแบบ อึกอึกไปอย่างเงี้ยนะอืมเพราะว่าขนาดคุยกัน <laughs> กับคนในบ้านเนาะแต่ก็ยังแบบค่อยๆพูดนะคะ เดี๋ยวมันคอจะอักเสบ อ่าต่อมาลับที่สุดด่วนมากเลยนะคะจะเป็นหวยล็อคกองสลากงวดที่แล้วเข้านะคะจะมีข้อมูลเก่าอยู่งวดที่แล้วนะแนวทางนี้เข้าเต็มๆเลยแล้วงวดนี้ให้มาจ๋าก็ลงให้ เอฟ ซี นะคะลับที่สุดด่วนมากเลยหวยล็อคกองสลากสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งสิงหานะคะ อ่าสามตัวบนสองตัวล่างนะคะถ้าเป็นชุดสามตัวจะเป็นศูนย์หกเจ็ดกับสองหกเจ็ดนะคะ อ่าแล้วก็สองตัวล่างจะเป็นสามหกกับสามเจ็ด อ่าสองตัวนะคะสองหางสามตัวก็สองหางเช่นกันอันนี้จะเป็นหวยลับเลยนะคะรับด่วนมากด้วยนะคะของกองสลาก จับไว้ลุ้นนะส่วน ที่จ๋าอ่าเล่าให้ฟังนะคะที่เขาบอกว่ามีการจัดเลี้ยงผีใช่ไหมคะที่ มีการเลี้ยงหมูกระทะมี เค เอฟ ซี ด้วยนะมี เค เอฟ ซี ด้วยแล้วก็จะมีการแต่งชุดผีไม่ใช่ผีตะโขนนะคะคือการจัดเลี้ยงผีก็แต่งชุดผีเป็นเพื่อนผีเลยนะคะก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เลี้ยงหมูกระทะนะคะ อ่าหนึ่งร้อยชุดก็หนึ่งร้อยเตาเอาเตาไปวางไว้เลยเป็นจุดเป็นจุดเนาะแล้วก็แบบว่าเป็นหมูกระทะแบบเป็นเครื่องเลยอ่ะเป็นเป็นชุดเป็นชุดแล้วก็เตาละชุดละชุดเลยหนึ่งร้อยเตานะคะ อ่าแล้วก็มีหนังใช่ไหมคะแล้วก็จะมี เค เอฟ ซี ด้วยเอออย่างเงี้ยนะคะก็ ครั้งที่แล้วพากันได้โชคค่อนข้างที่จะเยอะนะรวมเงินกันทั้งหมดอะที่ได้โชคกันไปก็ประมาณสิบล้านอะอ๋อแล้วงวดนี้นะคะ ระหว่างนั้นอ่ะก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือมีคนตกท่อใช่ไหมเราเอาฝาท่อไปดูดูว่ามีหวยไหมอ่ะจะได้มาตัวนี้นะคะ หกสามแปดหนึ่งกับหกสาม สองหนึ่งซึ่งถ้าเปรียบเทียบนะมันจะต่างกันแค่ตัวข้างหน้า ซึ่ง ตรงนี้ ตัวนี้นะคะ ไปตรงกันกับเลขเอ่อที่จะให้ทะเบียนรถยางรถระเบิดอ่ะเออนะคะตรงกันด้วยนะเนี่ย ตรงกันทั้งสี่ตัวเลย เนี่ยนะคะมันไม่แน่ไม่นอนนะคะแต่ว่าให้กันไว้ถ้าชุดสองตัวเพื่อนๆก็ตัดด้วยนะหกสามแปดด้วยนะคะแล้วก็สามแปดหนึ่งสามสองหนึ่งนะสองตัวตัดเลยนะคะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็ตัดแล้วก็เน้นได้เลยนะคะซึ่งบอกตรงๆเลยหกสามสองหนึ่งเนี่ยเป็นเลขตรงกันกับทะเบียนรถที่เอ่อที่จะบอกว่า ไปงานบุญอ่ะอืมที่เขาผูกคอตายแล้วคันนี้ก็เลยเอ่อใช้ รถเครื่องไฟแล้วอย่างระเบิดขับมาดีๆระเบิดเฉยเลยนะคะอะไรประมาณนี้นะ สุดท้ายนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านะคะเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลด้วยสำหรับวันนี้ขอให้เฮงนะคะสวัสดีค่ะ